ออกเดินทางเช้าวันใหม่
ฉาง
หัวใจลอยไปกับฟ้า
เจอไหมจะเจอไหม
แสงแดดพาแรงศรัทธาก้าวเท้าไปหาหมดก่วี
นี เจอแล้วเจอแล้วมันท่ากะเละ
ตามหาหมุดสุนทรภู่
ลำพูไพโอ้ทางชัน สายลุยครับสายลุย โอเค รอดมาได้รอดมาได้ เกี่ยวหญ้ามานิดหน่อยครับ โอเคเราไปจุดที่6กันต่อครับ ชาลูกหญ้าอีกกี่กิโลเอ่ยอีก7กิโลครับไม่ไกลมาก อันนี้ง่ายละทาง ธรรมดา
ออกเดินทางเช้าวันใหม่หัวใจลอยไปกับฟ้าแสงแดดพาแรงศรัทธาก้าวเท้าไปหาหมดทุกวี ตามหาหมดสุนทรภู่อยู่ตรงไหนใครช่วยบอกทีเรื่องราวของปุยเอไทยอ้ยู่ในหัวใจทุกคนวันนี้
เดี๋ยวฝนเริ่มมาแล ว
ตามหาหมดสุนทรภู่เดินไปสุดทางยังยิ้มอยู่ ร้อยกลอนพระพาเราสู่ฝันตามหาหมดนั้นด้วยความภาคภูมิใจ
โอเคเดี๋ยวข้างหน้าเราก็เป็นถนนหมายเลข 3แล้วนะครับ
เสียงคลื่นซัดหาดปากกันดีเหมือนกลอนที่ผู้ขับขาน เรื่องรามเกียรติหรือพระอภัยมณียังเป็นแรงใจไม่เคยจางหาย ตามหามาสุนทรภู่อยู่ตรงไหนใครช่วยบอกทีเรื่องราวของบุรีเอไทยอยู่ในหัวใจทุกคนวันนี้ ตามหามาสุนทรภู่เดินไปสุดทางยังยิ้มอยู่ ร้อยกลอนพระพาเราสู่ฝันตามหาหมดนั้นด้วยความภาคภูมิใจ
โอ้ตกหนักเลยฝน กระหน่ำซัมเมอร์เซล
เสียงคลื่นซัดหาปากก็ดีเหมือนกลอนที่ผู้ขับขานเรื่องราว
นี่ขวามือก็จะเป็นโรบินสันบ้านฉาง
พระอภัยมณียังเป็นแรงใจไม่เคยจางหายตามหาหมดสุนทรภู่อยู่ตรงไหนใครช่วยบอกทีเรื่องราวของปุยเอไทยอยู่ในหัวใจทุกคนวันนี้
เราน่าจะเปียกฝนกันยาวเลยครับ
ตามหาหมดสุนทรภู่เดินไปสุดทางยังยิ้มอยู่ ร้อยกลอนพระพาเราสู่ฝันตามหาหมดนั้นด้วยความภาคภูมิใจ แม้กาลเวลาจะผ่านพ้นไปบทกลอนของท่านยังอยู่ในใจเป็นแสงนำทางในวันที่มนหมุดนี้คือฝันของคนทั้งพ้อง
โอ้กระหน่ำ ตกอย่างหนักหน้าเรา โอเคเดี๋ยวเราไปจุดที่6 ชากลูกหญ้ากันครับ
ตามหาหมุดสุนทรภู่อยู่ตรงไหนใครช่วยบอกทีเรื่องราวของกวีเอกไทยอยู่ในหัวใจทุกคนวันนี้
นี่ครับตอนนี้เราก็ใกล้มาถึงแล้วนะครับ
ตามหาหมุดสุนทรภู่เดินไปสุดทางยังยิ้มได้อยู่
จุดที่ 6ของวัดชากลูกหญ้าครับอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง
ร้อยกลอนพาเราสู่ฝันตามหาหมดนั้นด้วยความภาคภูมิใจ
เราดู ว่าจุดนี้จะอยู่ตรงไหนของวัด
เดินทางเช้าวันใหม่หัวใจลอยไปกับฟ้า
เจอไหมจะเจอไหม
แสงแดดนำพาแรงศรัทธาก้าวเท้าไปหาหมดทุกวี ตามหาหมดสุนทรภู่อยู่ตรงไหนใครช่วยบอกที
คนนะ
เรื่องราวของกวีเอกไทยอยู่ในหัวใจทุกคนวันนี้
โอ้นู่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างหน้าวัดเลย
ตามหาหมดสุนทรภู่เดินไปสุดทางยังยิ้มอยู่
นี่
ร้อยกลอนพาเราสู่ฝัน
เจอแล้วเจอแล้ว
ตามหาหมุดนั้นด้วยความภาคภูมิใจ เสียงคลื่นซัดหาดบางกะดีเหมือนกลอนที่ผู้ขับขาน เรื่องรามเกียรติหรือพระอภัยมณียังเป็นแรงใจไม่เคยจางหาย
นี่ตอนนี้เราก็ไปอยู่จุดที่ 6 แล้วนะครับวัดชากลูกหญ้าครับผม
ตามหาหมดสุนทรภู่
นี่เดี๋ยวเรามาอ่านกัน
อยู่ตรงไหนใครช่วยบอกทีเรื่องราวของกวีเอกไทยอยู่ในหัวใจทุกคนวันนี้
นี่ครับจุดที่ 6 บ้านชากลูกหญ้านะครับ ผู้หนึ่ง ถึงชวากชากลูกหญ้า ล้วนปรึกษายางยูงสูงสวัย
ตามหาหมดสุนทรภู่เดินไปสุดทางยังยิ้มอยู่
แต่ล้วนท่ากะเละล
ร้อยกลอนพาเราสู่ฝัน
ำพูไพ
ตามหาหมดนั้นด้วยความภาคภูมิใจ
ใส่ใบไม้ยูงยาง มากกลางแปลงโอ้แสดงว่าเมื่อก่อนตรงนี้เป็นป่าทากน่าจะเยอะครับผม โอเค แล้วเราไปจุดที่7กันต่อจุดที่ 7
เสียงคลื่นซัดหาดบางกะดีเหมือนกลอนที่ผู้ขับขาน
จุดที่7จะอยู่ตรงไหนตามไปดูกันครับผม